ท่านผู้มีเกียรติครับ อีกสักครู่เราจะนำท่านลงสู่ท่าอากาศยานปลายทาง กรุณานั่งประจำที่กดปุ่มเพื่อปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง รัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อย พับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง ปรับพนักแขนลง และเปิดม่านบังแสงด้านข้าง ขอความกรุณา
ขับมอไซค์เป็นไหมอ่ะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะเป็น
มีบริการไหมคะ
เดี๋ยวดูหน้าโพสต์นะครับมีให้เช่าครับ
ไม่ให้เช่า
เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่แล้วแต่ว่าถ้ารถวิ่ง125ก็300 400แล้วแต่รถประเภทรถครับซีซีรถ
อ๋องั้น300ก็ได้นะ
เออ
กูขับคลิปไง
เออ
300 300 350ประมาณนั้นครับแล้วแต่รถแล้วแต่ว่า
แล้วถ้าเป็นเรามาเช่าโรงแรมนี้ไม่มีส่วนลดให้อีกเหรอ เหมือนลูกค้าอย่างเงี้ย
ของ โรงแรมก็ contact กับร้านเหมือนกันครับผม
เอาเหรอ
ครับผม ลองดูครับผมว่าประหยัดค่าใช้จ่ายกว่า
นี่ไงสระว่ายน้ำที่เราจะมาเล่น
เพราะว่าไปกับ
เอานี่เหรอ
นี่แหละ
ทำไม
แล้วก็ด้านล่างมี
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะที่พักภูเก็ต วันนี้ summer เรามาเที่ยวภูเก็ตค่ะ อันนี้จะเป็นโรงแรมนะคะ Secret Cliff มีน้องด้วย เจ้าของบอกว่า 399 ค่ะนึกว่าให้ฟรี เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะว่าด้านนอกจะเป็นยังไง ว้าว วิวทะเลค่ะ วิวทะเล ไม่รู้ทำไงต่อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บรรยากาศช่วงเย็น ที่หาดป่าตองนะคะ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ Secret Cliff จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เอาแล้วก็พา
ตอนนี้มี ตัวอะไรเขียดหรือเปล่าคะ เขียดมาลงเล่นน้ำ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน I love อันดามัน
แล้วเราก็มาทานอาหารนะคะ แถวบริเวณโรงแรมของเรา ซึ่งอยู่ด้านล่างจะเป็นวิวของหาดกะรนค่ะ วิวสวยมากค่ะ และอาหารที่นี่ก็อร่อยนะคะ แต่ราคาแอบสูงนิดนึง แต่โดยรวมก็คือบรรยากาศดีค่ะ จากนั้นก็มาต่อนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นนะ เราก็ตื่นประมาณ 5:30ค่ะ ประมาณ6 โมงเช้านะคะ มีรถมารับไปท่าเรือค่ะ จากภูเก็ตไปจังหวัดพังงา อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือเตาถ่าน
เอ๊ะหรือว่าเราจะได้ไปลำนี้เรือหางยาว
ก็จะมีเรือเขาเรียกว่าเรือ power cat ใช่ไหมคะ เหมือนกับเรือสปีดโบ๊ทเนาะ ใช่ไหม เข้าใจผิดบอกด้วยนะคะ ก็จะพาเราไปยังหมู่เกาะซิมิลันค่ะ
แล้วเราก็ถึงท่าเรือค่ะ เป็นท่าเรือเตาถ่าน เตรียมข้ามเกาะกันค่ะ ก็ธรรมชาติรังสรรค์อุ้ยมึง สวยไหม มึงลองดูสิ เส้นทางขึ้นไปชมทัศนียภาพ หินรูปเรือใบนะคะหมู่เกาะซิมิลันค่ะ วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะ Oh, be careful. ทางลอด กว่าจะถึง แคบมาก แล้วเราก็ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิว บนหินเรือใบ วิวสวยมาก วิวสวยมากจริง My God.
หลังจากเรากลับมาจากการล่องเรือที่หมู่เกาะสิมิลันนะคะ ทางท่าเรือก็เตรียมอาหารไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งอาหารมีเยอะมากเลยค่ะ เก็บตกนะคะภาพถ่ายจากไกด์นะถ่ายภาพใต้น้ำ จากการดำน้ำนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นฝูงหมูปลาชนิดต่างๆ กลับจากที่หมู่เกาะสิมิลันนะคะ เพื่อนเราก็ขาเดี้ยงแล้วหนึ่ง ตอนนี้ก็เดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ และก็ขอให้เพื่อนอุ้มนั้นหายป่วยไวๆ